สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้อยู่กับเกษตรน้องใหม่ครับ ตามคำสัญญาครับมื้อนี้วันที่2มกรานะครับ ปีใหม่แล้วครับผม มื้อนี้ผมพามาอัปเดตนะครับผม สำหรับผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับอยู่โคราชครับผม นี่อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับ ผ่านมาจากที่ผมถ่ายรอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วเป็นวันพ่อนะครับผ่านมาเดือนนึง ตอนนี้ใหญ่ปานใดนะครับเนาะนี่เดี๋ยวให้เบิ้ง นี่นะครับ ต้นบางอย่างสูงครับนี่สูงกว่าผมแล้วนะเดี๋ยว หามุมไหนยังเห็นชัดนะครับนะย้อนแสงพร้อม นี่เห็นไหม นี่ครับสูงท่วมหัวผมแล้วครับนี่ ยอดขึ้นไปปู้เลย นี่ครับ ยอดขึ้นไปห้อยพูดแล้วครับ นี่นะครับ อันนี้คือ ผ่านมาเดือนนึงจาก วันพ่อนะครับนะสูงสูงแล้วนี่เห็นไหม บ่หัวมองเห็นหรือเปล่านะครับนี่ต้นนี้สูงแล้ว ต้นข้างหลังก็ ข้างหลังพุ่นก็สูงขึ้นกันครับนี่ไกลกับคันดีแท้ๆ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยน กล้องอีกด้านนึงให้เบิ้งนะครับนะที่ได้เห็นแบบชัดๆครับโอเคไปเบิ้งกันครับ โอเคครับนี่ผมเปลี่ยนมาเป็นกล้อง อีกด้านนึงแล้วนะครับจะได้เห็นแบบชัดๆนะครับเนาะนี่ อายุผ่านไป หลังจากวันพ่อนะผ่านไปอีก1 เดือนนะครับผมอันนี้อายุ จำเดือนมาได้แล้วบัดนี้ นะครับเนาะนี่แต่เขามีแบบ แตกออกมา นี่นะครับ ใบ ตอนเริ่มต้นของเขานะครับนี่ตอน จากตรงตอนะครับเนาะแตกออกมา นี่ครับแตกแขนงออกไปนี่นะครับ แตกออกไปแตกออกไปนะครับแล้วก็ขึ้นซุ่มครับอันนี้เหี่ยวนี่บ่แมนนะครับอันนี้เป็น มะระขี้นกครับเดี๋ยวต้องอาจต้องเก็บ ตัดมะระขี้นกออกครับอาจจะแย่งอาหารนะ นี่ครับ เขาก็จะเลื้อยขึ้นไปนะอันนี้ได้รับแสงแดดยามเช้านะครับเนาะนี่ ผักสาบหรือผักอีนูนนะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านครับผม นี่ครับ สูงเลื้อยขึ้นไปนะครับนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ผมมีโครงการว่าที่เฮ็ดซุ้มให้เขานะครับเพราะว่าเขาเลื้อยขึ้นไปสูงจน ท่วมหัวแล้วครับนี่ ไว้เฮ็ดซุ้มให้เขาเฮ็ดซุ้มหน้าบ้านนี่แหละเฮ็ดโค้งขึ้นไปซี่เลยครับ โค้งขึ้นไปนี่แล้วก็โค้งขึ้นมาครับกันเป็นซุ้ม ท่อ PVC เนาะเดี๋ยวผมจะ ไปหาซื้อท่อ PVC มาครับพวกคอต่อต่างๆผม ซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเฮ็ดแล้วก็ จะถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะว่าขั้นตอนการเฮ็ดจังใด ใส่คอต่ออย่างแน่นะครับเนาะ อันนี้พามาเบิ่งก่อน ตอนเช้าครับตอนนี้เวลา 7:30 ครับพายางเบิ่งผักสาบหรือว่าผักอีนูน อยู่โคราชครับผมนี่ต้นนี้ก็งามครับนี่แต่อันนี้มี แตกขึ้นมาต้นเดียวครับนี่แต่ว่า เขาก็สมบูรณ์อยู่ครับเห็นไหมนี่ขึ้นไป อันนี้เป็นผักสาบหรือว่าผักอีนูนของเกษตรตัวน้อยนะครับ เป็นพันธุ์ทวายแท้ๆท่านเพิ่นบอกว่าอายุ ประมาณ 3-4 เดือนก็ได้กินหน่วยแล้วท่านครับ อันนี้ปลูกมาน่าจะได้ผมจำเดือนบ่ได้ครับน่าจะ2 เดือนมั้งเนาะ2-3 เดือนนะผมจำเดือนบ่ได้ครับ แต่ว่าอัปเดต จาก วันพ่อมาเดือนหนึ่งครับ รู้สึกว่าเขาใหญ่ขึ้นมาหลายเติบอยู่นี่ครับตัวนี้ก็สูงท่วมหัวผมเหมือนกัน นี่ยอดเขาก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้คือ ยอดของหยิกแล้วครับ น่าจะมีเพลี้ยมีอย่างลงอาจจะต้องตัดยอดครับนี่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเขาบ่เจริญเติบโตครับเขาบ่ยอมแตกถ้าแตกนี่เขาต้องแตกออกไป แบบนี้ครับ ถ้ายอดแบบเนี้ยคือเขาแตกครับนี่ แบบนี้เขาคือเขาแตกแบบ แตกพร้อมแบบแตกยาวครับ แต่นี่เขามากูดอยู่ตรงนี้ อาจจะมี เป็นเพลี้ยหรือว่าเป็นอหย่างครับนี่เนาะ นี่ครับ เขาบ่ยอมยาวไปใส่ครับ เขาขอดอยู่ตรงนี้เลย เขาอาจจะต้องตัดตรงนี้ครับเพื่อที่ให้เขา แตก เนี่ยถ้าเขาตัดตรงนี้ครับ ถ้าเขาตัดตรงนี้ครับ ตาเขาก็จะเริ่มแตกนี่ครับเขาจะแตกออกมา เขาก็จะแตกออกมาเลื้อยออกมา ด้านข้างแทนนะครับ เขาขึ้นไปถึงไม่ได้เขาก็ออกด้านข้างครับผม เขาก็จะแตกออกเป็นพุ่มหลายกว่าเก่า แห้งตัดแห้งแตกครับผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะนี่มาเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ ก็สวยเหมือนกันครับ จากรอบที่แล้วยังไม่ได้สูงมานี่อันนี้แตกมาสองยอดแล้ว1ยอด2ยอดนะครับ แต่ต้นเมื่อกี้นะ ต้นเมื่อกี้นั้นเขาเลื่อยไปแค่มีแค่ยอดเดียวบ่เนาะ มีแค่ต้นเดียวครับนี่ มีแค่ต้นเดียวเลื้อยขึ้นไปนะแต่ว่ายังไม่ได้แตกออกเป็น2ยอดนะครับอาจจะต้องตัด ให้เขาแตกออกนะครับนะ นี่มาเบิ้งทั้งนี้ต้นนี้อีกต้นนึง อันนี้เขาแตกออกมาเป็น2ทาง แยก2อันครับ นี่ครับลองเบิ้งไปน้ำกันครับว่า จะได้หน่วยหรือบ่ได้หน่วยเนาะอันนี้เขามาแตกออกตรงนี้ครับ อันนี้แม่ผมเพิ่ง ยังไม่ได้เพิ่งหรอกน่าจะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยกันครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคือ เอาปุ๋ย น่าจะเป็นเปลือกไข่ครับแม่เอามาใส่ แต่ว่าเกษตรตัวน้อยเพื่อนบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยทุกวันที่15ได้เลยครับ ว่าแม่นทุกวันที่15เดือนหนึ่งใส่2รอบครับผม วันที่1กับวันที่15ท่าน อันนี้อีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้คือจังเขาบ่สมบูรณ์นะ ใน3ต้นต้นนี้บ่ค่อยสมบูรณ์ครับนี่ใบเขาจะเป็นหงิกๆนี่ครับ อาจจะต้อง ดูแลอย่างดีแต่ว่าเขาก็มีแตกยอดอยู่ยังไม่ตายครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มแตกออกมาครับนี่ครับ ก็เริ่มแตกแล้วก็เริ่มจับเห็นไหมครับเขาเริ่มมีมือจับออกมาคือกันครับนี่เห็นไหมเริ่มจับออกมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปเฮ็ดซุ่มให้เขาได้เลื่อยขึ้นไปสูงๆครับ สำหรับนี่ต้นไหนที่ใหญ่ก่อนก็ ขึ้นไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ ต้นนี้ แตกออกมาอย่างดีครับ เบิ่งว่าเขาแตกออกมาส่วนใดเนี่ยนี่ครับ เขาแตกแยกสาขาออกมาหลายครับเป็นจนเป็นพุ่มนะครับนี่ครับ เห็นไหมนี่เขาก็ตรงนี้ก็แตกเห็นไหม ตรงนี้ก็แตกทั้งเทิงนี่ก็แตกครับเขาก็เลยออกมาเป็น คือยังเบิ่งเป็นพุ่มใหญ่นะครับนะ แต่ว่าหน่วยยังไม่ออก เพราะอายุยังไม่ถึงที่จะต้องออกลูกเนาะแล้วเขา ก็ยังไม่ได้เลี้ยงปุ๋ยครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรู้สึกว่าใบเขาเหลืองๆนะ แต่ว่าต้นพุ่นอ่ะ ใบเขียวอยู่นะครับนะนี่ต้นนี้เขียวอยู่ครับ แต่อาจจะต้องใส่ปุ๋ยเดือนหนึ่งใส่2ทีครับเกษตรตัวน้อยบอกว่า ให้ใส่2ทีครับอย่าขาดน้ำอย่าขาดปุ๋ยว่าซั่นแล้วเขาก็จะออกหน่วยเอง หน่วยดกๆเลยครับ เอามาเบิ่งกัน เดี๋ยวหลังจากนี้นายต้องใส่ปุ๋ยแล้วครับเพราะว่าเขาต้นสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าก็อย่าใส่หลายครับเวลาใส่นี่เพิ่นบอกว่า สมมติต้นอยู่นี่ครับนี่โคนต้นอยู่นี่เห็นมั้ยก็วัดออกมาจากประมาณ คืบนึงครับของเขานี่ก็บ่ต้องวัดหลายครับนี่โหยตามขอบเลยครับนี่ตามขอบ ที่เขาเฮ็ดไว้เลยนะครับแล้วให้เขา กินอยู่ในบ่อนี่แหละครับก็คือบ่ต้องเอาไปใส่ตรงกลางถ้าใส่ตรงกลางนี่ รากเขาจะเน่าเพราะว่ารากเขาตอนนี้ยังเดินอยู่ประมาณ คืบนึงครับเขาก็ใส่ให้แบบนี้รากเขาเดี๋ยวเขาก็เลื่อยมา หากินบางท่านเขาหดน้ำไปแล้วก็ซึมเข้าไป อยู่ในบ่อนี่แหละครับเขาก็ได้กินคือเก่า นี่ขันอีกแล้วไก่ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมปลูกไว้แค่4ต้นตอนนี้ก็สมบูรณ์อยู่3ต้นครับ3ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์อันนี้กำลังเริ่มเลื่อยขึ้นไปกัน นี่กำลังเริ่มเลื่อยขึ้นครับนี่เริ่มแตกแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเห็นครับแสงนี่ครับ เขาเริ่มแตกมาครับแสงครับนี่เห็นไหม อันนี้มีอยู่2ยอดครับ อันนี้ถือว่าสมบูรณ์ครับแม่ผมนี่มาเบิ้ง ตลอดว่ามี หนอนมีหยังมากินหรือเปล่านะครับเนาะแต่ว่ายังไม่มีครับมีแค่ เพี้ยลงครับ แต่ผมคิดว่าต้นนี้แหละเพี้ยไหนลงเนี่ยเพราะว่า เขาคือเป็นหงิกๆนะ นี่ใบข้างใต้นี่ใบใหญ่อยู่ครับ ผมว่าตัดนี่ปุ๊บนี่แตกออกอย่างหลายเลยนะครับผมว่านะนี่ ตาเพื่อนเริ่มแตกแล้วนี่ครับฝั่งนี้ก็ล้อแตกอยู่เห็นไหมเดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนี่ครับ ตาเริ่มแตกนะครับนี่ ครับขั้นเขาตัดตอนถึงๆนี่ปุ๊บ ตัดปุ๊ดเลยนี่ ทั้งใต้ก็แตกออกหลายครับผมว่า นี่ครับเพื่อนนี้ได้ออกเป็นพุ่มนะ อันนี้คือผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับอยู่โคราชนะครับ วังสิ้นปีผม พาไปเบิงอยู่สวนตะเลนนะครับอันนี้มาเบิงอยู่โคราชนะครับ นี่ผมปลูกไว้2ที่นะครับ อันนี้ปลูกแบบทดลองนะครับ ทดลองว่าจะได้หน่วยบ่นะครับเนาะ แบบปลูกไว้หน้าบ้านเลย เดี๋ยวผมเฮ็ดซุ้ม วางโครงการไว้เฮ็ดซุ้มครับ นี่มื้อนี้แหละ มื้อนี้เฮ็ดซุ้ม เดี๋ยวผมไปหาซื้อของกัน นี่ผมวัดไว้แล้วครับ ระยะห่างจากต้นนี้นะครับ ถึงต้นนี้อยู่ประมาณ2 เมตรครึ่งครับ แล้วก็จากต้นปูนถึงต้นนี้ครับ 3 เมตรครับ ผมก็เฮ็ดตั้งเสาขึ้นไป แล้วก็เฮ็ดซุ้มโค้งๆครับ นี่ ซุ้มโค้งแบบนี้เลยครับ ปกติซุ้มทั่วไปนะครับ ที่เห็นก็คือเป็นเอาไม้ไผ่เฮ็ดตรงๆครับ อันนี้ผมเฮ็ดเป็นโค้งเป็นซุ้มแบบที่เขาไปเบิ่งงานไปเบิ่งอย่างที่ครับ ผมเห็นแล้วมันสวยดี ผมก็เลย จะมาลองเฮ็ดเบิ่งครับ ประมาณนี้ครับ โอเค ผมก็ถ่ายมาปานนี้แหละครับ ยังบ่มีหน่วยมีหยัง บ่มีหน่วยบ่มีหยังให้เบิ่งหลายก็ให้เบิ่ง การเจริญเติบโต แล้วก็การเปลี่ยนแปลง หลังจาก1เดือนผ่านไปเป็นจั่งใดนะครับเนาะ คันได้หน่วยเราแบบซุ่มสวยๆ จิจังยีมีหยังให้ถ่ายให้เบิ่งหลายๆนะครับเนาะ โอเค มื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ พามาอัปเดตนะครับ 1เดือน ผ่านไปนะ อายุน่าจะประมาณ ผมจำเดือนไม่ได้นะประมาณ3เดือนครับผม โอ้ไกลกับขันดีไปโอเคกับประมาณนี้นะครับ ผมพามาอัปเดตนี่ครับ ผมให้แม่แอมมาจับกล้องให้แล้ว ให้เบิ้งว่านี่ สูงมาไหนครับสำหรับต้นผักสาบหรือผักอีนูนอายุ3เดือนนะ ผมคิดว่าน่าจะ3เดือน ผ่านมา1เดือนหลังจาก วันพ่อนะครับ นี่สูงขึ้นไปแตกจนพุ่นครับ เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อ ท่อ PVC มา ลืมบอกไปว่าผมมีเฮ็ดจากท่อ PVC นะครับ เอามาเฮ็ดซุ้มตรงนี้นะ แต่ว่าแม่ก็มีเตรียมเป็นท่อปูนไว้แล้ว แต่ว่าผมบ่เอานะครับเนาะ ผมจะเอาเป็นท่อ PVC ครับ เห็นเขาเฮ็ดโค้งแบบสวยๆ ก็ลองอยากเฮ็ดเบิ่งเพราะว่าอันนี้อยู่หน้าบ้านนะครับ โอเคกะประมาณนี้ครับ ผมอัปเดตให้เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งไปนำกันครับ ถ้าผู้ใดชอบผู้ใดอยากฮู้ว่าจะได้หน่วยดก จะได้หน่วยดกหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ ดกจังเพิ่นวายหรือบ่เนาะ แล้วก็ออกตลอดปีหรือเปล่าเนาะ ติดตามผมไปเรื่อยๆครับผม ผมพาเฮ็ด ได้ก็ได้บ่ได้ก็คือบ่ได้ครับ ปลูกยากปลูกง่าย ติดตามผมไปครับ อย่าลืมนะครับ ช่องเกษตรน้องใหม่ครับ เกษตรน้องใหม่คือ เพิ่งหัดเฮ็ดที่กันครับเฮ็ดบ่เป็นนะครับ มาลองจับเบิ่งคันผมเฮ็ดได้ ทุกคนก็เฮ็ดได้ครับผม โอเค มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ